ตี๋ก็ถูกตำรวจจับกุมตัวได้ที่สถานบริการแห่งหนึ่งย่านหัวหิน ซึ่งครั้งนี้นับเป็นการติดคุกครั้งที่ 5 ในชีวิตของเขาเอง และเมื่อพ้นโทษออกมา ตี๋โอรสได้ประกาศหันหลังให้กับวงการสีเทาและเลิกเกี่ยวข้องกับแก๊งโอรสอีกต่อไป
คือ มันไม่ไหวแล้วครับ คือผมอยากจะ ออกมาจากในแก๊งโอรสอยู่แล้ว เพราะบางสิ่งบางอย่างผมไม่ได้กระทำผมก็ต้องมารับผิดชอบแต่ถ้าบอกว่าผมอยู่ในแก๊งโอรสไม่ใช่แล้ว ต่อมานี้ผมไม่อยู่ในแก๊งโอรสแล้วครับ
อดีตหัวหน้าแก๊งโอรสเล่าว่าได้ตั้งแก๊งนี้ขึ้นมาเมื่ออายุเพียง 13 ปี ปัจจุบันนี้ตี๋มีอายุ 34 ปีแล้ว ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเขาคืออาชญากรที่ทำสิ่งผิดกฎหมายมาทุกรูปแบบ แต่ในวันนี้มีจุดพลิกผันที่ทำให้เขาต้องกลับตัวกลับใจ
คือว่าผมมีลูกครับ ครับผมมีลูกลูกผมเพิ่งคลอดมาได้4 เดือนแล้ว ลูกชาย คือและ ตัวผมเองอ่ะผมก็อยากจะเลิก อยากจะออกจากแก๊งนี้มานานแล้วอยากจะให้สังคมรับรู้แต่ผมไม่มีโอกาสได้พูด